สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer กันอีกเช่นเคย วันนี้นะคะบุ๋มก็จะมาทำการเล่น Minecraft ร้อย วัน แต่ว่า ร้อย วันของบุ๋มเนี่ยเป็น ร้อย วันในโหมด Creative ค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถเสกอะไรก็ได้ หรือสามารถ teleport ไปที่ไหนก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บุ๋มได้ทำการปรับเวลาให้เร็วขึ้นเป็น สาม เท่านะคะ จากปกติเราต้องเล่นประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงในการจบ ร้อย วัน แต่รอบนี้บุ๋มเล่นแค่ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงก็จะจบ ร้อย วันแล้วค่ะสำหรับใน part นี้นะคะ ก็เป็น part ที่ หนึ่ง บุ๋มก็จะเล่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ ห้าสิบสอง นะคะ ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ก็มาเริ่มตั้งแต่วันที่ ศูนย์ จนถึงวันที่ หนึ่ง นะคะ การเกิดมาในครั้งนี้ของเราสิ่งแรกที่บุ๋มจะทำก็คือการ teleport ไปยัง stronghold ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บุ๋มไม่เคยทำได้ในตอนเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบเออเนาะ มันควรจะทำได้แต่บุ๋มไม่เคยทำเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำซีรีส์ไหนก็ตาม เราไม่เคยไปพิชิตมังกรเลย ดังนั้นเพื่อเป็นการทำความฝันเล็กๆของบุ๋มให้สำเร็จ บุ๋มก็เลยจะทำการไปฆ่ามังกรตั้งแต่วันแรกเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราวิ่งตามหากันมาสักพักนะคะ ก็มาเจอกันสักทีสำหรับประตูไป The End นะคะ จะรออะไรล่ะก็ไปกันเลยสิคะทุกคน อ่าพอมาถึงแล้วบอกเลยว่าทุกอย่างมันดู easy สำหรับบุ๋มมากนะคะ เริ่มจากการไปตบพวกคริสตัลต่างๆนะคะ ที่มันแบบว่าเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับ Ender Dragon บุ๋มก็ตบไปจนหมดแล้วจากนั้นก็มาต่อด้วยการวางเตียงนะคะ เวลาที่ Ender Dragon มันมาอยู่ตรงเสาไอเนี่ย แล้วหลังจากที่บุ๋มเล่นเตียงจนพอใจแล้วนะคะ ก็มาใช้ไอ้นี่ยิงมันนิดหน่อยบุ๋มจำชื่อไม่ได้มันเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้วนั่นแหละค่ะ พอยิงไปสักพักอ่ะมันกลับลงมาที่เดิมอีกบุ๋มก็เลยใช้เตียงฆ่ามันต่อค่ะทุกคนจนในที่สุดนะคะ Ender Dragon ก็ตายตั้งแต่วันที่หนึ่งเฮ้ยไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ในวันที่สองนะคะ บุ๋มก็เริ่มวันโดยการ teleport มายังแมนชั่นนะคะ ใช่ มันคือแมนชั่น คือต้องบอกจริงๆนะคะ ว่าการมาแมนชั่นเนี่ยมันมีไม่กี่ครั้งที่บุ๋มเคยมาในโหมดเอาชีวิตรอดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ บุ๋มก็วิ่งตามหาฆ่าไอตัวหัวหน้าของมันนะคะ แล้วก็ได้เป็นโทเทมมาแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะทุกคนคือแบบคนอย่างเราไม่เคยทำได้นะ พอฆ่าจนสมใจเสร็จแล้วบุ๋มก็ทำการ teleport ไปหาพื้นที่ที่มันเป็น biome ดอกไม้นะคะ เพื่อทำเป็นที่สร้างบ้านของเรานั่นเองนะ คนอย่างบุ๋มมันขาดการสร้างบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยต้องหาพื้นที่สำหรับทำบ้านกันสักนิดนึง มาต่อกันที่วันที่สามจนถึงวันที่เก้านะคะ บุ๋มก็เริ่มมาด้วยการเคลียร์พื้นที่บริเวณโดยรอบก่อนนะคะ แล้วก็บังเอิญเจอศัตรูเก่าของเราก็คือ skeleton ก็เลยจัดการกันไปสักหน่อย พอจัดการ skeleton เสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็มาเคลียร์พื้นที่สำหรับทำบ้านกัน ก็บอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่บุ๋มรู้สึกว่าเออเนาะมันก็น่าภูมิใจอยู่นะคะด้วยความที่มันเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็ออกมาทุกอย่างตรงสเปคที่บุ๋มต้องการมากๆเลยค่ะทำด้วยบล็อกคอร์สตัดกับไม้ birch สีขาว ก็เป็นออกแนวแบบขาวๆ modern modern อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เฮ้ยเห็นแล้วมันแบบว่าภูมิใจจริงๆนะ <laughs> ปกติเราแบบว่าไม่ได้ทำบ้านที่มันแบบถูกใจเราสักเท่าไหร่เวลาเล่นเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้นะคะ ในเมื่อมาเล่นแบบ Creative แล้วบอกเลยว่าทุกๆอย่างมันง่ายขึ้น และบุ๋มก็ใช้พวกแคลไซต์พวกอะไรที่บุ๋มต้องการในการทำบ้านหลังนี้ด้วย ออกมาค่อนข้างดูดีกันเลยทีเดียวค่ะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วบุ๋มก็ขอให้ภาพมันรันไปก่อนนะคะ เพราะว่าบุ๋มไม่รู้จะพูดอะไรดีเหมือนกัน หลังจากทำโครงบ้านเสร็จทำอะไรเสร็จบุ๋มก็มาต่อด้วยการตกแต่งภายในค่ะ ก็เป็นการตกแต่งแบบเรียบๆง่ายๆไม่ได้หรูหรามากมายนะคะ ก็แต่ละอย่างนี่คือบุ๋มก็พยายามใช้ในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นพวกสีไฟ พวกสีเตียง พวกแบบว่าชั้นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งสีโซฟาบุ๋มก็ใช้เป็นสีที่ตัวเองชอบ แล้วก็เสร็จค่ะทุกคนนี่เลยเป็นบ้านหลังแรกที่น่าภูมิใจสุดๆไปเลย เดี๋ยวพาทัวร์กันสักหน่อย ภายในบ้านยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะนี่คือห้องนอนค่ะ ต่อไปก็เป็นห้องนั่งเล่น อ่า แล้วก็มีโต๊ะตกแต่งที่ระเบียงนิดหน่อย มาต่อกันในวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ บุ๋มก็ใช้เวลาระหว่าง สาม วันนี้ในการตกแต่งบ้านนะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย ก็บอกเลยว่าตกแต่งมั่วค่ะ <laughs> คิดไม่ค่อยออกแต่ก็อยากตกแต่งอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งบางคนสงสัยทำไมถึงต้องใช้เวลาในการตกแต่งหลายวันขนาดนั้นก็อย่างที่บอกไปนะคะ บุ๋มได้ทำการปรับเวลาในเกมมันเร็วขึ้นถึง สาม เท่า มันก็เลยค่อนข้างที่จะดูนานไปสักนิดนึง หลังจากตกแต่งจนพอใจเสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็มาเริ่มทำ greenhouse ข้างๆบ้านค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า greenhouse มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะ ในความรู้สึกบุ๋มนะคะ เนื่องจากเวลาเล่นเอาชีวิตรอดหรือทำซีรีส์ต่างๆ มันต้องมี greenhouse มาด้วยตลอด แล้วเมื่อบุ๋มมาเล่นในโหมด Creative แบบนี้ บุ๋มก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาน้องมาหน่อยนิดนึงนะคะ สิ่งที่ใช้ทำโครงส่วนมากนะคะ บุ๋มจะใช้เป็นไม้ spruce กับกระจกสีขาว เพราะว่ามันสีตัดกันมากๆ เวลาสร้างออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ดูแบบกระจกสีขาวมีความเด่น ไม้สปรูซก็ยังเด่นอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากที่ทำโครงทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็มาเริ่มทำการปลูกข้าวปลูกพวกแครอทพวกพืชต่างๆทั้งหมดเลยนะคะ ในฟาร์มนี้บอกเลยว่ามันเป็นฟาร์มที่มีครบจบที่เดียวจริงๆ แล้วด้านบนเนี่ยเราก็ยังได้ทำเป็นที่สำหรับเก็บของด้วยนะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างมันมีพวกข้าวเลยใช่ไหม ข้างบนมันก็ควรมีที่เก็บของด้วยแล้วก็ปลูกพวก Nether wart เพิ่มไปสักหน่อยนะคะ ให้มันมีครบ อย่างที่บุ๋มบอกมันต้องมีครบจริงๆ คือบอกเลยว่า greenhouse หลังนี้มีทุกอย่างที่ต้องการจริงๆนะคะ ก็ข้างในบุ๋มก็จะตกแต่งให้มันเต็มไปด้วยกล่องพวกบาเรลพวกที่เก็บของต่างๆ ให้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มปักไฟแล้วก็ปักดอกไม้อะไรก็ไม่รู้บุ๋มจำชื่อไม่ได้ค่ะ พอทำตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ออกมาทำด้านนอกกันต่อ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ มาต่อกันในวันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้ก็บุ๋มใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ตกแต่งสถานที่โดยรอบนะคะ เพื่อเตรียมทำเป็นพวกหมู่บ้าน พวกคาเฟ่ต่างๆที่บุ๋มได้วางแผนไว้นั่นเองนะ โดยบุ๋มก็มาเริ่มจากการทำบ้านหลังเล็กๆตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าหากมันจะมีแค่บ้านเราหลังเดียวมันก็คงดูเหงากันเกินไป แล้วก็เลยทำบ้านหลังอื่นด้วยเพื่อให้มันดูแบบเป็นหมู่บ้านมากขึ้นนะคะก็เป็นการทำบ้านที่เป็นบ้านเบสิกทั่วไปค่ะ ใช้เป็นพวกไม้ในการทำซะส่วนใหญ่ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากทำโครงเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วบุ๋มก็มาทำการทำภายในต่อนะคะ เพราะว่าต้องตกแต่งให้มันดูเหมือนบ้านคนขึ้นมาสักหน่อยมีพวกเตียง มีพวกอุปกรณ์ขั้นต้นในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยบอกเลยว่าไม่ได้ทำเล่นๆทำทั้งทีก็ต้องทำให้มันสวยไปเลยสิคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ดีๆบุ๋มก็มีความคิดอยากจะไปหาหมู่บ้านใกล้ๆ แล้วพอบุ๋ม teleport มาก็พบว่าหมู่บ้านตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านที่มี เอ็น พี ซี แต่ไม่มีบ้านเลยสักหลังนะคะ ด้วยความที่บุ๋มสงสารชาวบ้าน บุ๋มก็เลยทำการทำบ้านให้ เอ็น พี ซี ซะเลยค่ะ ก็ใช้เวลาในการสร้างก็พอสมควรนิดนึงนะคะ แต่ก็ออกมาถือว่าหลังใหญ่พอสมควรอยู่ บุ๋มก็ทำเตียงนอนเนี่ยให้ เอ็น พี ซี ทุกตัว ตอนแรกที่บุ๋มเนี่ยทำเป็นชั้นเดียว บุ๋มก็เลยเปลี่ยนความคิด เพราะว่า เอ็น พี ซี ในหมู่บ้านนี้มีเยอะกว่าที่คิดค่ะ ก็เลยทำเป็นสองชั้นไปเลยก็เลยออกมาเป็นบ้านหน้าตาประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็นะมันก็เน้นใช้งานจะมากกว่าใช่ไหมล่ะ หลังจากทำตัวบ้านเสร็จนะคะ บุ๋มก็ได้เข้ามาตกแต่งสักนิดหน่อยทำเตียงทำอะไรเพิ่มขึ้น เผื่อในอนาคตชาวบ้านพวกนี้อาจจะมีลูกหลานอีกก็ได้นะคะ ก็เลยทำบ้านหลังใหญ่ๆ พร้อมกับเตียงเยอะๆให้เขาไปเลย พร้อมทั้งยังหาอาชีพให้เขาทำอีกด้วย เป็นไง บุ๋มใจดีไหมล่ะ หลังจากนั้นบุ๋มก็เลยคิดว่าถ้าหากเขาอยู่กันแค่นี้คงจะแบบอันตรายน่าดูก็เลยได้มาสร้าง iron golem ไว้สองตัวนะคะ ไว้พิทักษ์หมู่บ้านนั่นเอง พอช่วยชาวบ้านเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ขึ้นไปนอนพักผ่อนกันค่ะ พอตื่นเช้ามาบุ๋มก็เริ่มวันด้วยการไปหาทำทางเดินนะคะ ทุกคนใช่แล้วก็ตกแต่งบริเวณรอบๆบ้านให้มันดูน่าอยู่สักมากขึ้น มีพวกรั้วที่ทำจากใบไม้ แล้วก็มีการปักไฟรอบๆบ้านทำทางเข้าบ้านสวยๆให้บ้านของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น มาต่อกันในวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ นะคะ ระหว่างนี้บุ๋มก็ใช้เวลาในการทำทางเดินรอบๆแหล่งน้ำเลยค่ะ เพราะว่าบุ๋มตั้งใจว่าอยากจะให้หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านรอบแหล่งน้ำนะคะ หรือว่ารอบบ่อน้ำสระน้ำหรืออะไรสักอย่างบุ๋มไม่รู้จะเรียกยังไงเหมือนกัน ก็นั่นเลยค่ะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำทางเดิน หลังจากทำทางเดินต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็มาเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว เป็นการทำบ้านโมเดิร์นริมเขานะคะ ก็เป็นบ้านที่คิดสดด้นสดมากๆนะคะ ใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะนะคะ ในการทำบ้านหลังนี้ บุ๋มไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแนวคิดของบุ๋มที่ได้มาก็คือ อยากให้มันเป็นแนวโมเดิร์นเฉยๆ แล้วก็มีความแบบว่าเนาะกลมๆอะไรสักอย่างของบุ๋มนี่แหละ พอสร้างออกมามันก็จะเป็นหน้าตาออกแนวประมาณนี้ละค่ะโอเค ตอนนี้บุ๋มก็จะให้ภาพมันรันไปแล้วกันนะ เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรดีนะคะ ในช่วงนี้ หลังจากทำบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายอะไรของบุ๋มก็ไม่รู้ก็เลยวิ่งเข้าประตู Nether มา สิ่งแรกที่ทำเลยก็คือมาฟัน Blaze นะคะ ที่อยู่ปราสาท Nether จากนั้นบุ๋มก็ได้ไอเดียเด็ดๆว่าอยากจะมาลองปราบ Wither ดู เพราะว่าบุ๋มไม่เคยเลยจริงๆนะคะ ในการปราบ Wither ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ตอนที่บุ๋มใส่หัวเข้าไป เอ้าทำไมไม่ติดเนี่ย ก็เลยลองใหม่รอบที่สองค่ะถึงติด จากนั้นบุ๋มก็เริ่มปฏิบัติการฆ่า Wither น้อยตัวแบบที่ไม่มีทางสู้นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถตอบโต้เรากลับได้ แล้วเป็นโหมด Creative ไง อ่ะ บุ๋มก็ฟันมันเลยค่ะทุกคน เป็นเหมือนงานระบายอารมณ์จากการไปสร้างนู่นสร้างนี่มา ก็บุ๋มก็เลยคิดได้ว่าเออถ้าหากเราระเบิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย Wither มันหนีได้ บุ๋มก็เลยล้อมบริเวณโดยรอบ แล้วก็จุด ที เอ็น ที ดูกันค่ะว่าน้องจะตายหรือเปล่า ขอโทษนะเจ้า Wither เอ้า น้องไม่ตายค่ะทุกคน แถมยังหลุดออกมาได้อีก อือหือยากแล้วทีนี้ Wither มันก็จะลอยไปลอยมาใช่ไหมล่ะ แล้วจะทำยังไงบุ๋มก็ไล่ต้อนน้องไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงจุดจุดหนึ่งใช้ bedrock นี่นะคะ ปิดล้อมอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ปิดทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเพื่อให้แน่ใจว่า Wither มันจะไม่ออกไปได้นะคะ จากนั้นก็ทำการสังหารโหด Wither ค่ะ จะเอาจริงนะบุ๋มก็แอบสงสารน้องอยู่เพราะว่าน้องไม่มีทางสู้นะทุกคนนะจะทำยังไงได้นะบุ๋มไม่เคยฆ่า Wither ได้นี่นะก็ต้องใช้โหมด Creative นี่นะคะในการฆ่าก็ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ น้องก็ตาย เพราะว่าน้องตอบโต้เราไม่ได้ไงทุกคน อืมฝันของเราสำเร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เลยได้เป็น Nether Star มาสักทีบอกตรงว่าในโหมดชีวิตรอดไม่เคยถือมันเลยนะคะหลังจากนั้นบุ๋มก็ทำการทับคิวตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาที่บ้านได้นั่นเองนะ แล้วพอกลับมาถึงที่บ้านแล้วบุ๋มรู้สึกเป็นห่วงชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านนั้นมากเลย เพราะว่าฝนมันตกด้วย แล้วก็เลยแวะมาดูกันสักนิดสักหน่อยก็ปรากฏว่าเจอพวกชาวบ้านนอนแบบเออก็เป็นระเบียบดีค่ะ ไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่ พอถึงวันที่ สามสิบเจ็ด นะคะ บุ๋มก็เลยคิดว่าเราควรจะมาทำโรงพยาบาลให้หมู่บ้านนี้สักหน่อย อย่างน้อยก็เป็นที่รักษาพยาบาลให้เขาอะนะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์หรอก แต่ว่าบุ๋มอยากสร้างเองนะคะ ก็ใช้เวลาในการสร้างไปสักพักนึงค่ะ หลังจากที่วางโครงวางอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งภายในกันต่อ ก็มีทั้งหมดสองห้องนะคะ ที่เป็นห้องผู้ป่วย แล้วก็มี เคาน์เตอร์ของคุณหมออยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคนอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะเพราะว่าบุ๋มก็สร้างมั่วนะคะ <laughs> ไม่รู้จะสร้างยังไงเหมือนกัน จากนั้นบุ๋มก็ทำการทับคิวอีกรอบค่ะ เพื่อจะได้กลับมาที่บ้านของเรานั่นเอง พอกลับมาถึงที่บ้านนะคะ บุ๋มก็รู้สึกว่าหมู่บ้านเรามันยังขาดอะไรไปสักอย่าง ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราจะมาทำคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารกันดีกว่า บอกเลยว่าการทำในครั้งนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ในโหมดสร้างมั่วอีกแล้วนะคะก็เป็นการสร้างมั่วที่แบบเอออย่างน้อยมันก็ออกมาแบบที่เราพอใจเป็นคาเฟ่แนวแบบติดกับธรรมชาติมีพวกแบบว่าป่าไผ่รอบๆ หลังจากที่บุ๋มวางโครงวางอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาทำการวางพวกโต๊ะอาหารให้มันเรียบร้อย และบุ๋มก็ได้ใช้เป็นพวกสายล่อฟ้ากับ lantern ในการตกแต่งบริเวณโดยรอบด้วยค่ะ ก็ออกมาดูดีกันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะคะ ก็เลยคิดได้ว่าเออควรจะมีแบบการทำทางเดินนิดหน่อยก็เลยใช้เป็นพวกหินกับ gravel สลับกันไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ มาถึงวันที่ สามสิบแปด นะคะ บุ๋มก็เริ่มต้นด้วยการเคลียร์พื้นที่นะคะ ก็คือไปหาตัดต้นไม้บริเวณรอบๆหมู่บ้านของเราเนี่ยนะคะ พอตกค่ำมานะคะ บุ๋มก็เลยรู้สึกว่าหมู่บ้านเรามันยังขาดอะไรไปสักอย่าง นั่นก็คือเป็นไฟทางเดินนะคะและบุ๋มก็ใช้เวลาในช่วงนี้นะคะในการทำไฟทางเดินรอบๆหมู่บ้านทั้งหมดเลย หลังจากที่เราทำการปักไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็เกิดความรู้สึกเบื่ออีกครั้งนะคะ รอบนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะบินไปเรื่อยๆ หลังจากบินมาได้ไม่นานนะคะ บุ๋มก็ได้มาเจอกับทะเล พอเจอทะเลปุ๊บก็เลยได้ไอเดียว่าเออเราลองมุดลงไปดูข้างล่างหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าบุ๋มก็มาเจอกับประตูเนเธอร์ร้าง ก็เลยมีความคิดอยากจะซ่อมมันนะคะ นี่เลย แล้วเราก็มาโผล่กันที่เนเธอร์กันอีกครั้ง แล้วก็บินต่อไปอีกก็มาเจอกับสิ่งนี้ค่ะซากปรักหักพังที่อยู่ริมริมน้ำอะค่ะ จากนั้นก็เปิดดูของในกล่องกันสักหน่อย พอเปิดดูของเสร็จเรียบร้อยนะคะ บุ๋มก็รู้สึกว่าบุ๋มยังไม่ได้ไปสถานที่หนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือเป็น Ocean Monument นั่นเองนะ ก็เลยทำการ teleport ไปในทันทีค่ะ พอมาถึงก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน บุ๋มก็ไล่ปักไฟอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำการเข้าไปต่อสู้กับ guardian ตัวใหญ่ยักษ์นะคะ หลังจากที่ต่อสู้เสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็เลยได้ไอเดียเอาน้ำในบริเวณนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเหมือนขุมทรัพย์นั่นเอง ก็ได้ทำการวางเป็นพวกแร่ที่มีค่าทั้งหลายไว้ในนี้นะคะ พอวางจะพอใจเสร็จแล้วนะคะ ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ท่องไปในทะเลอีกสักพักหนึ่งก็มาเจอกับเหวลึกในทะเลนะคะ เราก็เลยลงมาดูสักหน่อยก็ปรากฏว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็ดูได้ไม่นานบุ๋มก็ต้องออกไปก่อนนะคะ หลังจากที่ออกมาได้สักพักเราก็ไปเจอกับซากเรือพอดีค่ะ ก็เข้าไปดูกันสักนิดมันไม่ค่อยมีของอะไรที่น่าสนใจค่ะทุกคน แล้วสักพักหนึ่งนะคะเราก็ได้มาเจอกับสิ่งนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นก้อนกลมๆที่อยู่ในทะเลพอทุบเข้าไปเท่านั้นแหละก็ได้เจอกับไอ้สีม่วงๆเนี่ยค่ะบุ๋มจำชื่อไม่ได้อีกแล้วทุกคนโอ้โห amethyst หรืออะไรสักอย่างก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงอยู่ในทะเลได้ แล้วข้างๆกันเนี่ยก็มีเหมือนซากปรักหักพังนะคะที่มีกล่องอยู่ด้วยบุ๋มก็เลยลองเปิดเข้าไปดูก็ปรากฏว่าข้างในมีแผนที่นะคะทุกคนแล้วคนอย่างบุ๋มก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะคะเรื่องแผนที่เราก็เลยทำการตามหาสมบัติกันค่ะทุกคนก็ใช้เวลาไม่นานมากนักนะคะแล้วก็มาเจอที่ที่คิดว่าน่าจะมีสมบัติอยู่บุ๋มก็เลยขุดลงไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็เปิดดูของภายในกล่องสักหน่อยโอเคหลังจากเราจบกันตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะบุ๋มก็เลยบินต่อมาอีกสักพักหนึ่งนะคะก็ได้มาเจอกับไบโอมไบโอมหนึ่งนะคะที่เขาว่ากันว่ามันมีเพชรที่หาง่ายนะคะโดยการเราต้องไปหาตามพวก ดินเหนียวที่มันเป็นแบบวงใหญ่ๆแล้วก็ขุดลงไปอะไรสักอย่างนี่แหละบุ๋มเคยไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาทำสอนไว้แต่ว่าลืมแล้วนะคะก็เลยลองทำมั่วๆลงมาดูเพื่อจะดูว่ามันหาเพชรเจอจริงหรือเปล่าแต่บุ๋มดันจำไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยหัวร้อนนิดหน่อยจากนั้นบุ๋มก็เลยใช้ ที เอ็น ที ระเบิดไปทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ก็นะมันหาเพชรไม่เจอสักทีก็ระเบิดกันไปหมดนี่เลย โอเคหลังจากระเบิดอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะบุ๋มก็ตัดสินใจที่จะไปหา jungle พีระมิดนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปสำรวจที่แห่งนี้เลยพอมาถึงนะคะก็ตาม step เดิมนะเราก็ต้องดูเปิดดูกล่องกันก่อนว่ามีอะไรข้างในไหมก็ปรากฏว่ามีเพชรนะสำหรับเราตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีค่านะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะแล้วบุ๋มก็เดินไปดูกล่องที่อยู่ภายในสุดอันนี้คือแบบเกลือสุดๆเพราะว่ามีแต่ทองนะคะทุกคนจากนั้นแล้วก็ทำการ teleport ไปที่ทุ่งสวรรณากันค่ะทุกคนเพราะว่าบุ๋มอยากเจอหมู่บ้านชนเผ่านะคะแต่ไม่เจอเราบังเอิญมาเจอกับหมู่บ้านทะเลทรายแทนค่ะบุ๋มก็เลยคิดอะไรบางอย่างออกได้อีกแล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือการทำโรงเรียนให้กับหมู่บ้านแห่งนี้นะเป็นไงอยู่ดีก็นึกใจบุญอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยทำการสร้างเป็นโรงเรียนไว้ให้เด็กๆภายในชุมชนแห่งนี้นะคะก็ใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่มั้งตั้งแต่วันที่ สี่สิบสี่จนถึงวันที่ สี่สิบเจ็ด เลยนะคะก็โรงเรียนที่บุ๋มสร้างออกมานะคะก็ไม่ได้เน้นความใหญ่โตมากมายเน้นความแบบว่าเหมาะสำหรับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อะไรอย่างนี้ก็เลยทำเป็นแบบแนวมินิมอลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะโรงเรียน <laughs> เพราะว่าบุ๋มใช้บล็อกตามใจตัวเองมากเลยไม่ว่าจะเป็นพวกบล็อกแคลไซต์ว่าบล็อกแร่สีม่วงอันนั้นก็แบบนะก็ต้องตามใจคนสร้างสิใช่ไหมคะทุกคนออกมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะพอวางโครงเสร็จเรียบร้อยนะคะบุ๋มก็มาทำการตกแต่งภายในไม่ว่าจะเป็นการทำพื้นการทำที่นั่งเรียนแล้วก็มีกระดานดำด้วยนะคะออกแนวย้อนยุคนิดนึงนะเนี่ยกระดานดำโอ้โหหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันกันก็ได้แล้วก็ใส่ประตูใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะก็โรงเรียนนี้ทำออกมาได้แค่สองห้องเรียนเท่านั้นเองนะคะเพราะคิดว่าสองห้องก็น่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าหมู่บ้านนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรอย่างนี้นะระหว่างที่บุ๋มกำลังทำการตกแต่งโรงเรียนอยู่นะคะบุ๋มก็ได้ยินเสียงแมวดูสิทุกคนน้องแมวมาให้กำลังใจบุ๋มด้วยน้องน่ารักมากเลยค่ะ ก็มีพลังในการทำโรงเรียนต่อบุ๋มก็เลยจัดไปชุดใหญ่ในการตกแต่งบริเวณโดยรอบด้วยนิดนึงนะคะ นี่เลยก็มีพวกดอกไม้ให้มันมีสีสันให้น่าเรียนขึ้นอะไรอย่างนี้นะ หลังจากทำตัวอาคารทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ บุ๋มก็เลยมาทำเป็นเสาธงกันหน่อย เพราะว่าโรงเรียนมันก็ต้องมีเสาธงนิดนึงนะคะ พอทำธงออกมาแล้วรู้สึกเหมือนมันเป็นธงประเทศอิตาลีหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ บุ๋มก็ใส่ไปมั่วๆ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับโรงเรียนของเรา ก็ตาม step ค่ะ บุ๋มก็ทำการทับคิวตัวเองเพิ่มการกลับมาที่บ้านนั่นเองนะพอกลับมาถึงที่บ้านบุ๋มก็เหนื่อยเต็มทีก็เลยขอนอนสักคืนนึงก่อนนะคะ มาต่อกันในวันที่ สี่สิบแปด จนถึงวันที่ ห้าสิบสอง นะคะ วันนี้บุ๋มตื่นเช้าขึ้นมาและรู้สึกว่าหมู่บ้านของเรามันยังขาดหายอะไรไปสักอย่าง บุ๋มก็เลยเริ่มปฏิบัติการสร้างอะไรบางอย่างค่ะทุกคน นั่นก็คือหัว monster ต่างๆ เอาไว้บนภูเขานะคะ ก็เริ่มจากนี่เลยตัว creeper ก่อนเลยนะคะ เพราะว่า creeper น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้เวลาในการสร้าง creeper ก็สักพักหนึ่งเลยนะคะ น้องก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ จากตอนแรกที่บุ๋มจะทำให้น้องเป็นหัวแบบว่าเหลี่ยมๆ แต่บุ๋มก็เปลี่ยนใจทำให้น้องกลายเป็นหัวแบบว่ามีความเป็นออกกลมๆมากขึ้นนิดนึง ก็จะได้หน้าตาน้องออกมาประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ทำหัว creeper เสร็จแล้วเราก็มาทำหัวซอมบี้กันต่อนั่นเองนะคะ ก็สำหรับบุ๋มแล้ว creeper กับซอมบี้ความยากความง่ายก็พอๆกันค่ะทุกคนหลังจากสร้างหัวซอมบี้เสร็จเนี่ย บุ๋มก็ไม่รีรอที่จะสร้างหัวต่อไปนั่นก็คือเป็นหัวของ Enderman นะคะ แต่บุ๋มไม่รู้ว่า detail หน้าของ Enderman เป็นยังไงบุ๋มก็เลยสร้างมั่วค่ะ ออกมาก็เอาจริงๆนะ Enderman นี่คือไม่ค่อยเหมือนที่สุดแล้วตั้งแต่สร้างมานะคะ หลังจากสร้างหัว Enderman เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มสร้างกันที่หัวเพื่อนรักของบุ๋มเองนะคะ นั่นก็คือ Skeleton บอกเลยว่า skeleton นี่แหละคือตัวที่ทำให้บุ๋มตายบ่อยที่สุดในเกมนะคะ ทำยังไงได้คะทุกคนก็ต้องสร้างน้องอยู่ดีจะได้ครบสูตรพวก monster ภายในเกม ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part สองค่ะ บ๊ายบาย